สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พบกับช่องพ่อครัวหัวล้านนะฮะวันนี้เราจะมาทำซุปหน่อไม้ทานกัน นี่ตอนนี้กำลังต้มหน่อไม้อยู่สำหรับหน่อไม้ก็จะเป็นหน่อไม้สดๆเลยที่ได้มาจากทางชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่งอยู่ทางภาคอีสานก็เดี๋ยวกำลังเตรียมหน่อไม้อยู่อันนี้ก็มาสับฝอยนะแล้วก็ต้มเดี๋ยวต้มไปสักพักหนึ่งนะฮะก็น่าจะใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะมา ทำเป็นซุปหน่อไม้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับอันนี้กำลังปั่นใบยะนางอยู่นะฮะ ใช้กระชอนกรองใบยะนางนะฮะส่วนนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่ต้มเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราตักหน่อไม้ที่ต้มแล้วไปใส่ในน้ำใบยะนางแล้วก็คั่วพร้อมกันนะครับ เป็นไงบ้างสีสันดูน่ากินไหมครับ เราคั่วแบบนี้ประมาณกี่นาทีครับนี่
10 นาที
ประมาณ10 นาที ก่อนจะคั่วตะกี้เติมผงนัวไปนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่เติมน้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่ง โอเคก็ปิดฝาทิ้งไว้10 นาทีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ใส่ใบ
แมงลัก
อ๋อเป็นใบแมงลักอ๋อพอใส่ใบแมงลักมันหอมมากเลยโอ้กลิ่นดีมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยมากๆเลยสำคัญเลยครับใบแมงลักกลิ่นแบบเตะจมูกมาก อันนี้คือปิดเตาได้แล้วใช่ไหมครับโอเค นี่นะน้ำมันก็งวดประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ก็ใช้เวลาต้มประมาณสักเกือบ10 นาทีโอเคเดี๋ยวมาเตรียมปรุงกันนะครับอันนี้แม่กำลังจะเตรียมคั่วงานะฮะนี่ เดี๋ยวเราจะคั่วงาแล้วก็ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่ไปใน พริกนะครับนี่ นิ้วใช้เป็นพริกสดเลยใช่ไหมครับแม่ ประมาณสัก 7-8 เม็ดนะครับนี่ใส่ลงไปแล้วก็คั่ว เอาแค่มันพอดำๆใช่ไหมฮะ
พอมัน ออก
แค่นี้พอแล้วครับให้มันหอมๆก็พอละ เดี๋ยวเรามาตำงากันก่อนนะครับงาขาวที่คั่วมาตะกี้ กลิ่นงาโชยขึ้นมาเลย <laughs> หอม ต่อไปก็ใส่พริกลงไปได้เลยโอ้ ใส่แล้วเราก็ตำพร้อมกันได้เลยครับนี่สำหรับการตำนะครับไม่ต้องให้แหลกมากนะฮะไม่งั้นมันจะเผ็ดมากเกินไปนี่ จากนั้นเราก็ตักหน่อไม้นะฮะ ที่คั่วกับน้ำใบยะนางเรามาใส่ลงไปในครกได้เลย นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นวิธีการทำซุปหน่อไม้นะฮะ นี่เสร็จแล้วเราก็ใช้สากนะครับค่อยๆคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หน้าตาก็จะเป็นซุปหน่อไม้ที่เราคุ้นเคยแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ละที่วิธีทำเหมือนกันหรือเปล่านะฮะนี่ แม่กำลังเตรียมหั่นพวกผักชีต้นหอมนะฮะ แม่ครับเราต้องใส่ข้าวคั่วไหมครับ
บ่ได้ใส่
อ๋อถ้าเราใส่งาตำเงี้ยไม่ต้องใส่ข้าวคั่วแล้วใช่ไหมฮะ
อาจจะใส่แต่ว่านี่บ่เคยใส่
อ่า เราก็ใส่ผักชีต้นหอมที่หั่นลงไปในครกแบบนี้นะครับ นี่เติมน้ำปลาร้าอีกหน่อยนึง ก็ที่ขาดไม่ได้น้ำปลานี่คลุกเคล้าประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าใส่พริกสดแบบนี้พริกป่นก็ไม่ต้องใส่แล้วนะฮะ จริงๆแบบนี้เคยกินมาแล้ว เป็นไงบ้างน่ากินไหมครับนี่ เดี๋ยวมาชิมให้ดูกันนะครับ รสชาติใช้ได้นะครับรสชาติจะไม่ได้เหมือนซุปหน่อไม้ที่เรากินในกรุงเทพนะครับรสชาติจะเป็นอีกแบบเลย เดี๋ยวจะพามาดูอีกเมนูหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะเมนูนี้ผมชอบมากเป็นเนื้อทอดมันน่าสนใจตรงหมักเนื้อนะฮะเนื้อมันหอมอร่อยมาก เนี่ยตอนนี้เนื้อที่หมักไว้แล้วนะครับก็จะถูกตากแดดจนแห้ง หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่แม่ใช้เนื้อติดมันใช่ไหมครับ ตอนที่หมักใส่อะไรบ้างนะแม่
เกลือน้ำปลาชูรส
เกลือน้ำปลาชูรสแค่นี้เองเลยฮะ แล้วก็
กระเทียม
กระเทียมนี่นะครับก็หน้าตาเนื้อหมักก็จะเป็นประมาณนี้มันจะไม่ได้แห้งนะฮะ
เป็นเนื้อแดดเดียว
อ๋อเป็นเนื้อแดดเดียวใช่ไหมฮะ อันนี้อร่อยจริงนะชอบมาก ตอนนี้กำลังเตรียมทอดนะครับ โอเคตอนนี้ปิดเตาเรียบร้อยแล้วครับ ผมว่าไม่มีเมนูไหนที่จะเหมาะเท่ากับการกินคู่กับข้าวเหนียวในช่วงหน้าหนาวๆแล้วนะฮะ นอกจากเมนูเนี้ย นี่ครับเดี๋ยวเราทานคู่กับข้าวเหนียวกันครับ ตอนนี้อาหารทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับสำหรับ1ซุปหน่อไม้2เนื้อทอดนะฮะ ส่วนผักเคียงที่จะทานคู่กันก็จะมียอดสะเดาอันนี้ลวกแล้วนะครับแล้วก็เป็นผักกาด ก็ที่ขาดไม่ได้เนี่ยผักกาดดองผักกาดดองมันจะเข้ากันกับอันเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวมาลองชิมพร้อมกันนะครับผมจะเริ่มจากซุปหน่อไม้ก่อน วิธีการกินก็นี่เรามาจ้ำข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียว จ้ำแบบนี้
ข้าวเหนียวไหม้สุก
นิ่มดีเนาะ ก็มา จ้ำกับซุปหน่อไม้แล้วก็เข้าปาก อร่อย เดี๋ยวมาชิมเนื้อทอดกันนี่ข้าวเหนียว แล้วก็เนื้อมีชิ้นเล็กสุด นี่ปั้นแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากันกับอันนี้
ไม่เข้า
ไม่เข้าหรอ
ไม่รู้กินไปก่อนนะชิมดู
หน่อไม้
ทำไมของแห้งมันต้องกินกับน้ำอ่ะ
นะ เราต้องกินตามหลังใช่ไหมพวกเนี้ย
อันนี้กินตามหลัง
เนื้อหอมมาก
อืมอืมเนื้ออร่อย
หอม หอม อร่อย
แม่ทำเองเหรออันเนี้ย
แม่ซื้อมา
อ๋อเหรอ
ใช่ ซื้อมา ผักกาดดองต้องกินตามหลัง
ไม่มีเหมือนกันกินกับอ่ะมันกิน
มันอร่อยนะผักกาดดองไปกินชิมดู
ชิมแล้วเหรอ น่าจะทำไม่ใช่แม่ทำน่าจะเป็นแม่
ผักกาดดองหอมมาก
มันไม่ได้ซื้อแจกหลายไม่ได้ทำเอง
หอมแล้วก็กรอบ แล้วตัวเรานี่กินกับอะไร
ไม่กินกินเหมือนแบบกินเคียงอ่ะไม่ถูกมันผักกับ
กินเคี่ยงเหรอ นี่สตอเลยครับ
ก็ขม
ผมหน่อย จริงไม่ค่อยชอบสตอแต่ก็โอเคเลยนะ พี่ชอบเนื้อนี่จังเลย
อืม
เนื้ออร่อยจริง นี่ของชอบ เนื้ออร่อยมาก สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ